สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน เป็นร้อยกันค่ะวันนี้ เพื่อนๆมาดูนะคะ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขึ้นครองราชย์เมื่อปี 2489 ธนบัตรไทยเราในรัชกาลที่ 9 จึงมีทั้งหมดนะคะ 8 แบบ เริ่มตั้งแต่แบบที่ 9 ถึงแบบที่ 16 เรามาดูแบงค์ร้อยอันนี้เห็นไหมคะ จะต้องมีนะคะทั้งหมด 8 แบบถูกไหมคะ แต่เอ๊ะทำไมชนิดราคา 100 บาทในรัชกาลที่ 9 จึงมีแค่ 7 แบบเท่านั้น เพื่อนๆลองค้นหาดูสิคะว่าแบบไหนมันหายไป เพื่อนๆมาดูกันเลยค่ะ คนรักในหลวงต้องรู้นะคะ คลิปนี้มีรางวัลค่ะ เพื่อนๆหาคำตอบมาให้ได้นะคะว่าทำไมธนบัตรชนิดราคา 100 บาท แทนที่จะมี 8 แบบ จึงมีแค่ 7 เท่านั้น แบบไหนที่เท่าไหร่มันหายไป ส่งคำตอบได้ในไลฟ์สดนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้มีรางวัลเพื่อนๆนะคะที่ติดตามความคืบหน้าของช่อง Wandee Channel เท่านั้นที่จะค้นพบและเจอขอให้เพื่อนๆนะคะ ตอบถูกนะคะ รางวัลเราจะไปทราบกันในไลฟ์สดพรุ่งนี้ค่ะ และขอให้เพื่อนๆตอบถูกนะคะ โชคดีกันทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ